กระดาษเข้ามาได้นะครับ ถามท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับ มีคนจะถามครับ ขอไมค์ด้วยครับ ทีมงานครับ
ไม่อยู่ข้างหน้าหมดเลยครับ ไม่อยู่ข้างหน้าหมดเลย
ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ ก็จากที่ฟังมาทั้งหมดนะฮะผมรู้สึกว่าผมคึกมากเลยครับ ตอนนี้เดือดมากแล้วครับ อยากลงมือทำแล้วผมขอสมมุติไปว่าคำถามที่ผมจะถามไปขอสมมุติไปว่า ผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง แต่บังเอิญผมทำอะไรไม่เป็นเลย และผมก็ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดี แล้วอยากให้ พิธีกรไอ้บุคลากรทั้งสามท่านช่วยแนะให้ผมด้วย มีเงิน แต่ไม่มีความสามารถอะไรเลย แต่อยากขายของ
ครับผม
เจาะจงจะถาม วิทยากรท่านไหนบ้างวะครับ
จบแล้ว
ทั้งสามท่านเนี่ย
เท่านี้
จะถามใครหรือเปล่าครับ
ถามทั้งสามท่าน
อ๋อสามท่านเลยครับ
ขอ แนวทางไปเลยฮะเป็นการขอแนวทางทั้งสามท่าน
ครับผม
ขอบคุณครับ
ไอ้ที่ฟังมาตลอดชั่วโมงกว่านี้เราได้อะไรบ้างฮะ ขอเดี๋ยวจะตอบด้วยแต่ว่าอยากฟังความคิดเห็นของเราด้วย ถ้าเกิดเป็นเรามีอ่ะเราจะใช้ยังไง
ถ้าเป็นผมคือผมรู้อยู่แล้วของผมส่วนตัวแต่ผมว่าในห้องนี้มันก็มีคนที่ไม่รู้ เขาไม่รู้ว่าเขาอยากขายอะไร เขา
นี่เฉลิมชัยป่ะเนี่ย
ฮะ
ฉันเฉลิมชัยป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ คือผมว่าส่วนตัวผมอ่ะผมมีอยู่แล้วแต่ผมที่ผมถามคำถามไปเนี่ยเผื่อว่า เพื่อนๆในห้องอ่ะ เขาไม่กล้าถามเขาอาจจะมีเงินแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไรดีเหมือนมีเพื่อนคนนึงมาถามผม เขา เฟซมาถามว่าเฮ้ยมึงขอโทษนะฮะก็เป็นภาษาเพื่อนนะฮะ
ครับ
ครับเฮ้ยมึง
พ่อขุนราม
นั่นแหละครับ เขาถามมาปุ๊บเขา inbox ถามมาเฮ้ยมึงกูอยากขายของว่ะ แล้วผมก็ถามว่าชอบอะไร คือเหมือนที่พวกพี่บรรยายมาเมื่อกี้พวกพี่บอกว่าสิ่งที่พวกพี่ขายนั้นหมายถึงสิ่งที่พวกพี่ขายพี่ทำมาจากการที่พี่ชอบใช่ป่ะผมก็เลยถามเขาว่า ชอบอะไร บอกกูไม่รู้ ผมก็ตอบไม่ได้เขาไม่รู้ แล้วเนี่ยยังไงผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ผมไม่เคยขายของด้วยผมก็เลยเอาคำถามนี้แหละที่เพื่อนผมถามเนี่ยเอามาถามพวกพี่แล้วขอให้พวกพี่ แนะให้ผม
เท่มากเลย ก็ไอบางทีมันมีหลายปัจจัยนะด้วยองค์ความรู้แต่ละคนอาจจะตอบไม่เหมือนกันก็ถือว่ารีบเก็บตวงๆนะของบังบอกว่า สิ่งที่ถ่ายทอดเหมือนเงินก้อนแรกที่บังมาปั๊บ ลงมาเนี่ย ด้วยองค์ความรู้บอกว่าจะทำเซรามิกเนี่ย แต่ดินในพื้นที่ไม่มี อะไรที่เราพยายามจัดส่วนคือการ จัดวางอะไรนะเงินก้อนหนึ่งใช่ว่าเราจะลงทุนอะไรโดยที่เราไม่รู้เผื่อว่าเผื่อล้มเผื่อผิดพลาดเผื่ออะไรมันคือการจัด ลำดับความสำคัญก่อนเนี่ยนะว่าสิ่งที่เราจะทำและเป้าหมายถึงบอกว่าเนียดเหมือนกันณเวลานั้นนะจุดนั้นนะบางคิดว่าเราทำอะไรในสิ่งที่มันต้องเสถียรต้องปลอดภัยต้องอย่าเราไม่ใช่ลงทุนโดยที่ไม่รู้อะไรข้างหน้าเลยเพราะฉะนั้นเราทำอะไรจากสิ่งที่มัน ให้คิดใหญ่ได้แต่การที่จะคิดใหญ่มันต้องเดินอะไรที่มันช้าๆที่มันดูรู้สึกว่ามีเสถียรรู้สึกว่าเรามีความสุขเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราตอบไปมันถูกแล้วแหละชอบอะไร ถนัดไหม ถนัดแล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในสิ่งที่สังคมชุมชนรู้สึกว่าขาดไหมอันนี้จะบอกว่าถ้าเกิดชุมชนเขาชอบแต่ว่าชุมชนเขาไม่ได้ต้องการเนี้ย หรือว่าที่คุณอยากจะทำธุรกิจเนี่ยคุณมองไม่เห็นปัญหาว่าสังคมมันขาดอะไรอย่างที่น้องเขาบอกเนี่ยคุณไม่ได้จะทำคุณเป็นติสก็ได้เป็นศิลปินก็ได้คุณทำไปเหอะคุณวางขายอะไส้แห้งไปละ เพราะคุณถ่ายทอดจินตนาการโอ้สุดยอดมากประเจิดมากอย่างงู้นอย่างนี้แต่ขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า คนอื่นเขาไม่เจอปัญหาเขารู้สึกว่าไม่ได้ต้องการความต้องการของเขามันไม่เอื้อกับสิ่งที่เราพยายามจะถ่ายทอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองด้วยว่าอันดับแรกชอบถนัดและชุมชนที่บอกเนี่ยแหละว่าชุมชนเนี่ยเขาหรือว่าไม่ใช่ชุมชนเนี่ยว่าความต้องการของสังคมที่เรากำลังจะทำธุรกิจเนี่ยเขาขาดอะไร ลองดูเล็กๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องของที่นี่มันกินมาม่าสมมุติอะนะ กินมาม่าเพื่อนเพื่อนกินมาม่ามันต้องแกะซองอุ้ยมันลำบากต้องมีวิธีการยังไงเวลาปั๊บใส่น้ำหกบ้างอะไรบ้าง มันคือการที่ต้องคิดมาจากที่มันเหตุผลที่เราเห็นปัญหาก่อนแล้วเราอยากจะแก้ไขปัญหา ไอ้นี่ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งที่บางคิดว่าน่าจะเป็นอีกมิติที่ให้น้องๆได้เข้าใจนะว่าเงินก้อนหนึ่งมันไม่สำคัญหรอกมันจะแค่ไหนแต่ว่าถ้าเกิดเราจัดลำดับความสำคัญในการวางเนี่ยได้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
ครับยาสกอลอครับสำหรับคำตอบ
ก็สำหรับบังนะครับ ก็มันเป็นค่อนข้างเป็นคำถามโลกแตกที่จะขายอะไรดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือโลกแตกไม่พอครับไม่รู้อีกว่าตัวเองชอบอะไรอีก แต่ว่ามันก็จะมีวิธีหนึ่งอยู่ก็คือว่าให้ลอง list มาว่า ตัวเองทำอะไรเป็นบ้าง list มาเลยเป็นข้อ เอาทำอะไรเป็นก่อนนะ ทำอะไรเป็น list มาไม่รู้อะได้กี่ข้อก็ list มา พอ list เสร็จปุ๊บจำนวนข้อ มาดูเลยว่าณตอนนี้ไอ้ที่เราทำเป็นอะ ในละแวกอะ อันไหนบ้างที่คนกำลังมีปัญหาอยู่ จากที่เราทำเป็นอะ สมมติว่าทำกับข้าวเป็น ขับรถเป็นอะไรอะไรเป็นอ่ะเขียนไปให้หมด ต่อมาคือมาดูรอบเราก็ไปเดิน survey ก็ได้ไปเดินตามตลาดนัดไปเดินอะไรแล้วก็ดูว่าตอนนี้คนกำลังมีปัญหาอะไรอยู่อย่างเช่น คนไปเดินตลาดนัดอยากจะหาของชิ้นนึงแต่ไม่รู้ว่า ร้านมันอยู่ตรงไหนบ้างแต่ว่าตรงเนี้ย ของชิ้นเนี้ย คนอยากได้แต่คนไม่รู้ว่าอยู่ตรงร้านตรงไหนในตลาดนัด สิ่งที่เราทำเป็นก็คือไม่เป็นไรเรามีเวลาเราขับรถเป็นเดี๋ยวเราไปหาให้ เราไปหาให้แล้วพอไปหาให้ปุ๊บพอหาเจอปุ๊บโอเค เราก็มาขายต่อ โอเคเดี๋ยวเราไปหาให้นะตามตลาดนัดหรือคนบอกให้ช่วยหากระเป๋าแบบนี้หน่อยสีแบบนี้ส่งรูปมาช่วยไปหาตามตลาดนัดหน่อยว่ามีไหมเราก็ไปหาพอไปหาปุ๊บเราก็ขายกำไรเราไปหาให้แปลว่าเนี่ยเรากำลังเอา list ที่สิ่งที่เราเป็นอ่ะแล้วเราก็มา map กับปัญหาแล้วเราก็ลองทำสักอย่างก่อนทำพอทำปุ๊บพอเราทำปุ๊บสมมุติว่าได้รายได้กลับมามันอาจจะไม่เยอะ ตรงเนี้ยประสบการณ์มันจะเริ่มสอนให้เรารู้สึก ให้รู้สึกคิดใหญ่ขึ้นเพราะอะไรพอคนมันเริ่มทำแล้วมันได้ตังค์มาแล้วอ่ะมันก็รู้สึกดีใจไง ดีใจไงทำมาครั้งแรกแล้วได้ตังค์โอ้ยจากเดิมนี่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยไม่เคยมีรายได้เลยนี่ได้วันละ100อ่ะ วันละ100แล้วอยากได้วันละ150อ่ะทำแค่นี้ไม่พอแล้วอ่ะ ว่าอะไรครีเอทีฟมันจะเริ่มขึ้นมาจากประสบการณ์ พอเราเริ่มหาของปุ๊บเอ้ยไอ้นี่มาเอามาดู list ใหม่อ๋อ list ใหม่เนี่ยไอ้เนี่ยเริ่มได้แล้วเงินเราเริ่มมีแล้วแรกๆเงินเรายังไม่พอแต่เงินเรามันมาจากครั้งแรกที่เราทำ ก็มาต่อยอดต่ออย่างเงี้ยเรื่อยๆเดี๋ยวประสบการณ์มันจะสอนให้เราเติบโตแล้วก็ดีไม่ดีคนคนนั้นอ่ะ อาจจะทำธุรกิจใหญ่ในอนาคตก็ลองดูประวัติหลายคนก็เติบโตมาจากไหนตอนสมัยอนุบาลซื้อลูกอมไปขายตามโรงเรียนขายพอขายตามโรงเรียนปุ๊บเริ่มโตเริ่มโตเอาขนม ไปซื้อขนมหวานจากป้าคนนึงเอาไปขายในโรงเรียนโตพอเติบใหญ่ตอนนี้กลายเป็นผู้บริหารใหญ่บริษัทอะไรสักอย่างนี่แหละจุดนี้มันจะเป็นตัวที่สั่งสมให้เราเก่งขึ้น แล้วมันจะช่วยทำให้เราการต่อรองการหาการอะไรการคิดตรงเนี้ยมันจะเปลี่ยนเราจาก คนนึงเป็นอีกคนนึงก็ไอ้นี้ก็อยากจะแนะนำลักษณะแบบนี้ครับ
ครับญะซากัลลอฮ์ครับ
ครับ โอเคนะ
อ่าครับ
โอเคนะครับ
ขอเป็นคำถามสุดท้ายเนาะ
ครับ
พอดีเวลาเรามีกระชับแล้วก็ขอคำตอบแบบกระชับกระชับนะฮะ
อ๋อ
โอเคครับ
ก็คือว่ามีคนถามมาครับอยากทำธุรกิจแต่ไม่มีต้นทุนไม่ทราบว่าเราต้องหาต้นทุนจากไหนครับ
ครับ
โอเคครับอยากทำธุรกิจแต่ไม่มีเงินใช่ไหมฮะ
ตอบ ใช่
เราจะทำยังไง นะครับเมื่อกี้มีเงินแต่ไม่รู้ทำอะไร โอ้โหนี่ปัญหาจักรวาลแตก <laughs> โอเคนะ อ๋อมันยากนะครับคำถามนี้แต่ว่า คือมันมีเว็บไซต์หนึ่งนะฮะผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเข้าไปดู ชื่อเว็บไซต์ว่า www.khalifah.com เป็นเว็บไซต์ที่จะเปิดสิ้นเดือนนี้นะฮะเป็นของเพื่อนผม เขาจะสอนทุกอย่างเลยตั้งแต่คนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยไม่มีไอเดียไม่มีเงินไม่มีทุกอย่าง เขาจะสอนตั้งแต่นับหนึ่ง เป็นคอร์สเป็นเลเวลพื้นฐานรองพื้นฐานระดับกลาง advance ไปถึงระดับประเทศ จดไว้นะ www.khalifa เขาไม่ได้จ่ายผมนะเพื่อมาโฆษณาแต่ผมรู้ว่าเว็บเนี้ยจะช่วยคุณได้อินชาอัลลอฮ์ เว็บประกาศชัดเจนว่าเป็นมุสลิม khalifa.com
สะกดยังไงนะครับ
KALI แล้วก็ fah.com
ครับผม
ครับ ผู้ก่อตั้งเป็นที่ปรึกษาบาบาเชคเองครับ เขาเก่งเก่งมากเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายบริษัทไม่ใช่แค่บาบาเชคนะเป็นนักเรียนเหมือนกับคุณนั่นแหละ ยังไม่จบเลยแต่เป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ที่ประเทศไทยอ่ะหลายแบรนด์มากรวมถึงบาบาเชคด้วย ถ้าอยากรู้เขาเป็นคนอ่านหนังสือเยอะไง ทีนี้คำถามก็คือถ้าไม่มีเงินจะทำธุรกิจยังไงบางช่วยตอบหน่อยนะ โอเคนะ
ไม่มีเงินแล้วจะทำธุรกิจยังไงเหรอ มันก็มีวิธีการก็อย่างที่ว่า ก็ถ้าเกิดไม่มีเงินอ่ะก็ต้องทำงานอะไรที่มันไม่ต้องลงทุนด้วยชิ้นอ่ะใช้แรงเป็นหลักอ่ะ ใช้แรงเป็นหลักทำงานบริการก่อน อย่างเช่นคนอยากหาของอะไรเราไปเดี๋ยวเราไปหาให้ มันไม่ต้องใช้เงินไง แล้วค่อยเก็บเงินตรงนั้นแหละมาทำสิ่งที่เราอยากจะทำก็ค่อย list ก็วนกลับไปตามคำตอบเมื่อกี้ครับ
ตอบสั้นนะ ของบางบอกว่าทุกคำถามที่ถามมามันจะประสบปัญหาว่าเรานี่จะเจอปัญหาอะไรแล้วเราก็ต้องแก้ตรงนั้นนะต้องแก้เรื่องปัญหานั้นแล้วก็เรามองว่าศักยภาพอันดับแรกและคนที่มักจะตั้งถามคำถามแบบนี้หรือว่าเราจะเทียบคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยเขาจะไม่ตั้งคำถามแบบนี้มาก เขาจะรู้ว่าตัวเองมี ศักยภาพอะไรณเวลานั้นเขาจะต้องตอบโจทย์ว่าจะทำยังไงให้เอาความองค์ความรู้ที่เราได้เนี่ยอย่าไปพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่มี พอไม่มีเราก็จะเอาวัตถุมานำหน้าว่าถ้าเกิดฉันจะทำนั้นแหละเงินไม่มีจบ มันไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราทำด้วยสิ่งที่เรามีศักยภาพ ไอ้ธุรกิจบางอย่างนะบางคนนะทำอะไรที่โดยไม่ตั้งใจที่จะเป็นธุรกิจด้วยซ้ำเลยนะทำเพื่อบริการ แต่สุดท้ายมันมีผลมาเอ้ยมีคนเริ่มสนใจ มาแล้วไอ้คนประเภทนี้สามารถเป็นโมเดลให้ตัวอย่างเราได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นเราจะมองว่าไอ้สิ่งที่เป็นพื้นฐานให้เราตระหนักว่า องค์ความรู้ของเราศักยภาพของเราบริบทของเราเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เราอย่าเอาให้เป็นคนทั้งหมดเนี่ยต้องตอบเป็นคำถามเดียวกันตอบมันเหมือนกันหมดเป็นไปไม่ได้แม้ทั้งหนึ่งความรู้เนี่ยศาสนาท่านนบีเนี่ยตอบปัญหาของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์แม้ทั้งเป็นเรื่องของคำถามเดียวกันเนี่ยนะนบีก็มีฮิกมะห์ในการตอบที่แตกต่างกันด้วยศักยภาพด้วยบริบทของแต่ละท่านของซอฮาบะห์ว่าเขาเป็นคนแบบนี้เขามารยาทแบบนี้เขาเป็นบุคลิกแบบนี้การตอบเราก็ต้องมองว่าด้วยความเข้าใจว่า ทุกๆคนเนี่ยมันมีปัญหาประสบปัญหาอะไรแล้วก็ช่วยหาทางออกว่าศักยภาพของตัวเองที่ดีที่สุดเนี่ยณเวลานั้นน่ะไม่มีเงินแต่เรื่องมารยาทการบริการดีการอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเจอคลิกอะไรบางอย่างกับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจของตัวเองก็ได้อย่าลืมว่าธุรกิจมันไม่ใช่เป็นอะไรที่ตายตัวว่า คิดมาปั๊บเราก็ต้องเป็นหรือว่าเงินมาก่อนว่ามันเป็นริสกีบอกว่าริสกีอยู่ดีๆเราจะให้นกตัวหนึ่งเนี่ยบินออกจากรังตั้งแต่เช้าอย่างท้องว่างแล้วกลับมาอิ่มท้องมันเป็นไปได้ไงถ้าเกิดเราเนี่ยให้ทำสุดความสามารถจะลงเรือไปในท้องนาไอ้ในท้องทะเลท้องนาบ้านวังน้ำท่วม ท้องทะเลแล้วไม่ติดแหติดเบ็ดไปแล้วบอกว่าตะวัดกุลตะวัดกันอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพร้อมตามศักยภาพองค์ความรู้ที่เรามีก็อยากจะฝากเรื่องนี้ครับ
ครับผมญะซากัลลอฮ์สำหรับ คำตอบสำหรับ วิทยากรทั้ง3ท่านนะครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนากับเราในวันนี้ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์อำรันวันนี้ มอบของที่ระลึกให้กับวิทยากรของเราด้วยครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญคณาจารย์ทุกท่านและวิทยากรถ่ายรูปร่วมกันด้วยครับ